เอาละสวัสดีทุกท่านด้วยครับวันนี้ผมในรายการ SQC Channel นะครับวันนี้มีกับเกม Slip Have Six Key from His Rock นะครับนี่มีอยู่5คนนะครับ ทหารสูบบุหรี่อยู่ไม่รู้ใคร นี่นายพลนะอันนี้ไอลิงอันนี้หน่วยสวัสดโอเคเรามาเริ่มเกมเลย Face World ชุงโอโมเกม เดี๋ยวจะก็ซื้อ SKY 9เกม โอเคเราจะไม่ได้นี่กันนะ พิเซน นี่เป็นด่านนะครับอันนี้เป็นด่านบ๊อบเริ่มไปเลย Start Game นี่นะ
With the backup power down, we can't use the main lift. You'll have to go outside the ship.
โอเคมันให้เรายิง ฟังประตูไปแล้ว W อุ้ย ดูสูงเว้ย ลงไปดิลงไป โอ้โห อย่างโหด ยิงตัวไหนเนี่ย อ๋อ
The generator's always messing up.
W
Just give it a few whacks.
ต่อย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  ตุ้งตุ้ง
Come meet me in the control room.
อ๋อมันมีแต่มือตอนนี้ ดูโอ้ไม่แตกไม่แตกไม่แตก โอ้ย S โอเคมอง ไปไหนต่อ โอ้ ลงยังเอ่ย เยี่ยม เลย
Welcome back, sir.
โอเค เซอร์
Houston is just up to the right.
โอเคดูสไร อ๋อพวกเดียวกันหรือเปล่า ทุบไม่ได้ นี่คุณมาเจ็บตรงนี้ เอาปืนหรือเปล่า ไหนไม่เห็นมีอะไรเลย เดี๋ยว ไม่โดน มาทางนี้ เดินไป ฟิงตูเปิดโอ้เอา
What was that?
เฮ้ย What the heck
We're being attacked!
Big attack คืออะไร Q กับชิป อ๋อเปลี่ยนปืนตุ้ม โอเค มาเลย ไหนพังดิพังดิ ไหนโยไม่จะพัง เก็บนี้ได้ปะ
Gravity's malfunctioning? Who are these guys?
โอเคเรียบร้อย นั่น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 ประมาณนั้น จะไปไหน เอ็กช็อตตายสักตาย ทหารกล้าโอ้ ทหารกล้า ทหารกล้าท้าทำเอ้า เฮ้ยตายเฉย เอาใหม่เอาใหม่ อย่าเข้ามาอย่าขึ้นมาทหารกล้าท้าทำ วับมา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  นี่เก็บกองเอ้ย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  ยิงมันดีมา มาอีกไหมโอ้ level up มาเดินไป เฮ้ยตกใจเอ้ยเอ้ยอันนี้อะไร แม่งยิงไม่โดนช่างแม่งให้เพื่อนจัดการ โดดไปโอ้โห ยังโหด เพลงมันมาก หีบ ทหารกล้าท้าทำ ชี What's going on here? เอ้ยเอ้ย
No idea. But we have to stop them.
ชัก ยิง มาเป็นทหาร10+2 ไปโดดไป ดู ย่อ เรียบร้อยสุดท้ายก็ตาย เฮ้ยมันจริง โดดมา ไหนไปทางไหน จะยิง ตุ้งโอ้ยว่ามันจะไม่ตายทหารกล้าท้าทำ โอ้ยลูกซองได้เสียงลูกซอง มา ทหารย่า ตายซะ ว้าว สุดท้ายก็ตาย ผมไม่ได้แบบนี้ครับผมชอบ ลุยเข้าไปทหารกล้า ย่อเอ้ยไปไหน ยิง เรียบร้อย เยี่ยม เยี่ยมเลยโดดไป โดดไป ยิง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  ยิง จักมือ เรียบร้อยเรียบร้อย ยึกตกใจนี่เนี่ย ไปไหนไปไหนจะไปไหนย่า อะไรเนี่ย ยังยิงได้เอาอะไรปืนอะไรดี อ๋อ ยิงได้ไม่ได้เหรอสั่ง นะ ด่านที่สอง ด่านแรกก็ยากแล้ว ตอนนี้อะไรเนี่ยปรับง่ายแล้วกัน ใน ดวงจันทร์แห่งหนึ่งไม่ใช่ Secret Fox I the Beach Open ในดวงจันทร์แห่งหนึ่ง The Effect About มันมีอะไรอยู่โอเค start โอ้ยเราโอ้เยี่ยมเปลี่ยน ชุด
Before you join, let's see what you got.
โอ้ยดูไม่ออก อุ้ยปืนแรงอุ้ยปืนแรง
Don't worry, Rookie. We'll go easy on.
อุ้ยไม่น่าเชื่อจะแรงขนาด
Enemy Juggernaut has gone elemental!
เอาเรื่องในตัวเรา อ้าวเฮ้ย ตาย
We've been revealed!
แม่ง
Stay sharp!
แม่งเอ้ย มันได้ทำอะไร เอานี่ละกัน
The enemy is regenerating their health!
โอ้ย ตายบ้างเดียว
Enemy Juggernaut has gone elemental!
โอ้โหระเบิด แม่ง ไม่อยากจะเชื่อชุดเกาะแล้วกัน โอ้ขนาดมีชุดเกาะ ออกอะไรไปเนี่ย โอ้ยยอดโอ้ยยิกยิก อะไรวะ ตายยาก โอ้โหตายแล้ว อะไรเนี่ยเล่นยากสโตต้องซื้อปืนเหรอ โซกัน ไหนอะ โดนยิงแล้ว เดี๋ยวมันต้องไวต้องไว ตายแล้ว เดี๋ยวอย่าเพิ่งตายอย่าเพิ่งตาย เดี๋ยว
We've been revealed! Stay sharp!
มันเล็งมันเล็งมันเล็งแล้วมันเล็งแล้วมันเล็งแล้ว
The enemy is regenerating their health!
สุดท้ายก็ ตาย ลืมอัพอะไรไปเนี่ย skill มี skill ป่ะ ตุ้ง
We've been revealed!
มาเอา
Stay sharp!
แพ้ ขนาดนี้เนี่ย
We've been revealed!
โอ
Stay sharp!
้ยและสุดท้ายเลย ยากว่ะปรับระดับกันแล้ว1 7โอเคเจม normal โอเคไม่รีรอ ในตัวเรา โอเคด้านล่าง
Before you join, let's see what you got.
อีจอยไม่ปืนแรง
Don't worry, Rookie. We'll go easy on.
ขอมา นี่เรียบร้อย โอ้มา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  ไปไหน ไปไหนไปไหน ไปไหนจะ ลูกซองลูกซองตายเลยลูกซอง โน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 เอาไปแล้ว เอาไปเอาไป ทหารกล้าท้าทำ โอ้ยเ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 อ้ยตายตายตาย เอ้ยต้องการพยาบาลด่วนพยาบาลด่วนพยาบาล ไม่กระโปรงมันพังยากอีกโอ้ นี่อะไร นี่พยาบาลเอ้ยโดนยิงโดนยิงโดนยิง ใครยิงกูใครยิงกูโดนไป มาเจอใครยิงหมด มาโอ้ โดนไปเอ้ยโดนลิงโดนลิงอ้า ตกใจ อะไร เราโดนลิง เอ้ยมันลงมา จะชักปืนดิ
Enemy Juggernaut has gone elemental.
เอ็ดช็อตตุ้มทางกล้าท้าทำ โดยิงไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยตึงตึงตึง level up อ้าว yes
Come on, Dex.
Come on ผมจะชักปืนดิ แหวะออกมา ใครตายก่อนใครตายก่อนมันครับ ยังแอคเดอะฮัก โดดมาอย่างเท ชอบชอบชอบโดดมาอย่างเท จ้าตายเลย โอ้ตายเลย แมวไหม มา ก้ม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 ดีมาก โดดไปทางนี้ ผมรู้ มาปุ๊บมา จริงแม่ง จอ จอ ตายซะมึง ชักมืออีก จอ โดดเน้นๆสักทีมีของเล่นแล้วกู ว้าโอ้ โอ้ โดดไปพยาบาล เยี่ยม จอ อุ้ยตายยากตายยากเกือบไป เลือดอ๋อเลือดเรา เกราะอยู่นี่โอ๊ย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 ใจเย็นใจเย็น ใจเย็น บอกว่าใจเย็นบอกว่าใจเย็นไงเหลือเอา ยุงนั่งแล้วยิง action กำลังกระโดดเอาใหม่เอาใหม่ ไอ้สนุกสนุก เร็วเฮ้ยเร็วหนึ่ง ตุ้มอุ้ยอุ้ยแรง มามามา โป้ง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  เฮ้ยหยุดหยุด
We've been revealed! Stay sharp!
ตายตาย ตาย โอ้ยตกใจ อุ้ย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 ชัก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 เอ้ยได้หนึ่งว้าว โอเคมัน ซื้อได้ไปเนี่ย มี40 บาท เลเวล1 shotgun มีป่ะ ปักได้ shotgun เลฟนอต skill ก็มีเปลี่ยนชื่อ วอป XQC เว้ยโหด มีสไนโอ้ยเยี่ยมเลย อ๋ออยู่นี่ โอเคโอเคได้
Make my day.
วิกเมาเทนอุ้ยมีลายด้วย ล็อกได้ปะ โอ้ย EQ
Construction
ไงต่อไงต่อไงต่อไป มารีบเกมเลย อยู่500กว่า500กว่าซื้อเลเวล4 400โอเคเยี่ยม เหลือ95 บาท95 บาทไหนเข้าวุ้นไหนแล้ว นี่ ไหนอะ อ๋อ
Construction or destruction.
เข้าใจแล้ว โอเค เดินได้ปะ อ๋อเข้าใจแล้วมา
Let's get construction
นี่มีเยอะ
Construction or destruction.
มันมีตัว อ๋อ มา ต่อเลย เมื่อกี้เราตัวไหนนะที่
Construction or destruction.
มันซ่อมใช่ปะได้มา โอ้โห ยังชิว โอเคไอ้อะไร ช่างมัน มีอะไร
What? Globex? I thought
ขับโมแบก
took care of them.
ก็จะเคี้ยวก็แบบจาก้า
Dead. Is he? Tower, go find him.
อ้าว พวกเรา นั่นนั่นอยู่นั่น มองอยู่นั่น action ยิงเลย อุ้ยเป็นใครเป็นใครเป็นใครดีมาก เพื่อนเราเจอใครยิงหมดอ่ะ โอ้จิ๊กจิ๊ก ตาย ดีกว่า จุ๊บมา โอ้ยลูกซองซอง จ้า จะทำอะไรฮะจะทำอะไรเอือตา เปิดมาเจอ action เลยโอ้ เยี่ยมจริงๆตอนนี้เจอเอ็กพอร์ต เดินไป ปั๊บ ยิง อยู่ทำไมเล่ายิงสิ โจ้ ยิงทหารกล้าท้าทำ เบื่อแล้วมึง ยิง เยี่ยม มาต่อ โจเอาเอ้ยนั่นเพื่อนเรา นี่มาอยู่นี่ มาไม่ใช่อยู่นี่ level up มานี่ ตอนนี้เพื่อนเรา ไปไหน ตายไหมตาย เยี่ยม ย่อ ยิงไปแล้วเอ้ย action ย่อ เดอะฮัก โดดอย่างเท่ๆ โอ้ยังจะโอ้ไม่เท่เลย มันครับมันโอ๊ยมาถึงก็เจอ ดีเปิดอย่างเท่ๆ
I'm hit! Oh, wait, no.
ช่วยฉันด้วย
I'm not.
เปิดอย่างเท่ๆย่อ ตุ้มพยาบาล อ๋อตกใจ มานี่ ไหน ยิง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 อย่างเท่ๆย่อ เอ้ยตายไหมไม่ตายไม่ตาย กระโดดยิง เอ้ย
Protect yourselves.
อ๋ออะไรสีเขียว อะไร อ๋อ สีเขียวพวกเรา ตาย อยู่นะครับ
Oh, the scientist. He'll know what's going on here.
มานี่ไหน มีไหม ยิง ยิงอย่างนะครับ กระโดดอย่างเท่ๆ มา เอ้ย กระโดดอย่างเท่ๆ มานี่ ใครมีอะไรมานี่ มานี่เลย โดดอย่างเท่ๆเรียบร้อยที่หนึ่ง level up ฮ่า ต้องสำเร็จแล้วสำหรับภารกิจนี้ เยี่ยม โอเคครับ เราเลย กลับเลยกลับกันเลยมาแล้ เลเวล5แล้ว
Construction or
อันนี้มีเงินกี่บาท
Go ahead.
อุ้ย 1,300
Make my day.
ซื้อปืนซื้อปืนเลยไม่รีรอ ซื้อปืนอะไรเนี่ย200ลุ้นดีกว่า แป๊บแป๊บ ฟิวล็อก นี่อันนี้อะไร ไอ้แป๊บ ซื้อหมด มา ไหนอันนี้ใช้นี่ โอเคลุย มาต่อเลยเยี่ยม อุ้ยปืนอะไรโอ้โหปืนกล ยังโหด มา
Lolex is back. Tell us everything you know.
ชิปแรกสุดจ้า อุ้ยแรง
They're
จ้า มา
Yes, help me fight them off, and I'll explain everything.
ยังเดือด เฮ้ยใครดูจากเท่ๆ เฮ้ยเด็กได้ด้วยไม่บอกสอบเล่นแล้ว ตายซะ ระดับนี้มันจะเหลืออุ้ยคุณยายเทพจริง โดดยังรอเฮ้ยพวกเรา โดดยังรอหนึ่งที เฮ้ยจะหนีไปไหน สู้กงโดดอย่างเท่ๆหนึ่งที นั่นเราพวกเรา พยาบาลเชฟเรียบร้อยแมป โดดตกใจ คุณยาย เฮ้ยตรงนั้นมีหนึ่งคน มานี่มา โดดอย่างเท่ๆ โดดอย่างเท่ยิงยิงเลเวล5จะอัพแล้ว ว้าว วัสลี ยิง จะตายแล้ว โอ้ตายเลย ได้ยินเสียงปืนเนอะ โอ้ยเมื่อยจริงโอเคมาต่อ ตัว ตายซะ โอ้ยพวกเรา ตรงนี้อะไร เปิดฉาก เยี่ยม เฮ้ยอะไรมึง ย่า ตึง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 ต้าลงมาเลยลงมาเลยจะสู้กูเหรอ ตึ๊บ ตึ๊บพยาบาล พยาบาล พยาบาล เยี่ยม ยิงกันเองยิงกันเอง มานี่อะไรอ่ะ มา ที่หนึ่งเอ้ยไม่ใช่ใช่ที่หนึ่ง ผมเอาจะยิง อยู่สิจะทำยังไงฮะ ซอมบี้ทุกคนตายหมดแล้ว โอเค แป๊บคุณก่อน ไหน โอเคครับขอจบการแคสไว้แค่นี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ part ที่2สำหรับวันนี้สวัสดีครับ